เช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับณทีนี้เราต้องวิเคราะห์การเป็นนายกรัฐมนตรีของคนที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุลนะครับแรกๆมาทุกคนปลาบปลื้มนะครับหลังๆมาเอ๊ะลายชักออกหลังๆมาเอ๊ะตกลงท่านเป็นนายกหรือท่านเป็นเจ้าของร้านผลไม้ดองกันแน่เพราะทุกเรื่องเนี่ยท่านดองตลอดท่านหมักท่านดองไม่แก้ปัญหาสักทีตั้งแต่สแกมเมอร์มาจนถึงปัญหากัมพูชาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่อันนี้มรสุมเข้าท่านเต็มๆเลยนะครับแขกรับเชิญของเราคือวันนี้คือดร.ภาพอิสรานักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังที่ทุกคนชื่นชอบกันนะครับสวัสดีครับดร.ภามครับ
สวัสดีครับพี่นุสวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันนี้ให้ดร.ภามวิเคราะห์เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านนายกอนุทินเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่เราควรจะฝากเนื้อฝากตัวฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้หรือเปล่าครับ
ครับพี่นุครับก็ มันก็เริ่มทุกคนเริ่มเอะใจ นะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะพวกเราคนไทยทุกคนนะเอาใจช่วย ท่านอนุทิน เพราะว่าท่านก็เป็นแค่4 เดือนเองนะก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรกับท่านมากมายนะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเราคนไทยก็รู้สึกแบบเสื่อมศรัทธาไปเยอะหมดศรัทธากับรัฐบาลตั้งแต่สมัยของท่านอุ๊งอิ๋ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านอนุทินขึ้นมาน่ะพวกเราคนไทยก็เหมือนไปตายเอาดาบหน้านะพี่นุนะครับลุ้นให้คุณอนุทินขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครอยากหาเรื่องอะไรท่านนะครับก็ผลักดันท่านไปให้มันไปให้รอดนะ
อืม
แต่ว่ามันก็แปลกใจครับพี่นุครับว่า คุณอนุทินเนี่ยหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าท่านเป็นคนยังไง นะครับมันมีผู้ชายไม่กี่คนนะครับบนโลกใบนี้ที่จะโชคดีเหมือนคุณอนุทิน นะครับ คุณอนุทินนี่ อยู่ในจุดที่จะได้กลายเป็นรัฐบุรุษ จะได้กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยหลายครั้งมากโอกาสเอื้อต่อท่านหลายครั้งนะครับ แต่เราแปลกใจว่าทำไมคุณอนุทินไม่ทำอะไรพวกเราเริ่มสงสัยแล้วว่าคุณอนุทินเนี่ยทำไมเป็น Mister Nice Guy คุณอนุทินอ่ะใจดีอารมณ์ดีประนีประนอมยืดหยุ่นกับทุกคน นะซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่ดีนั่นแหละแต่ว่ามันก็น่าแปลกใจว่าทำไมหน้าสิ่วหน้าขวานเวลาที่ต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาด ปรากฏว่า คุณอนุทินท่านก็ยังคอมโพรไมซ์อยู่เหมือนเดิม นี่ไงพวกเราคนไทยเริ่มเอะใจเริ่มสงสัยในตัวท่าน แล้วมันมาถึงจุดที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดแตกหักก็ได้นะในกรณีที่น้ำท่วมหาดใหญ่พี่นุครับเพราะครั้งนี้มันมีคนตายนะ แล้วมันเสียหายร้ายแรงนะมันไม่ใช่ท่วมแค่หาดใหญ่นะมันท่วมทั้งภาคใต้อะพี่นุครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ผมคิดว่าคนอนุทินเนี่ยพาประเทศไทยไปถึงขอบของความศรัทธาต่อท่านแล้วล่ะตอนนี้คนไทยจะเริ่ม ไม่ไว้วางใจแล้วหันมาตั้งข้อสงสัยในตัวท่านครับพี่นุ
น้ำท่วมหนนี้นะคะมันมีคนเสียชีวิตเยอะมากและที่สำคัญก็คือว่ามันมีคนสิ้นเนื้อประดาตัวที่จู่ๆแป๊บเดียวเองอยู่ๆก็หมดเนื้อหมดตัวเลยและยังไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเยียวยาเขาแล้วเขาจะฟื้นขึ้นมาได้ยังไงเพราะเงินเยียวยามันก็ไม่ได้แค่มันไม่ได้เยอะมากแค่9,000นะคะกับสิ่งที่มันสูญเสียจะให้เยอะกว่านี้ประเทศก็ไม่มีเงินแต่จริงๆเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดอยากให้ดร.พามพูดหน่อยนะคะเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยคือด่า
ครับ
ท่านนายกด่ามา2วันแล้วฮะเหนื่อย
ก็สิ่งที่พวกเราต้องถามถึงท่านอนุทินนะครับพี่นุครับ ก็คือเราต้องถามถึงสภาวะผู้นำของท่านที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าท่านไม่มีสภาวะผู้นำ นะครับผู้นำน่ะมีเป็นสิบๆแบบนะครับแล้วการเลือกใช้ผู้นำมันก็ต้องเลือกมาให้มันเหมาะกับสภาวะของสถานการณ์บ้านเมืองคุณอนุทินเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับด้วยบุคลิกลักษณะที่ประนีประนอมใจดีอารมณ์ดีนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ฟิกซ์จัดเกินไป ท่านจะเป็นผู้นำที่ดีได้ ในบ้านเมืองที่อยู่ในยุคสมัยที่มันร่มเย็นถ้าเมืองยามสงบปกตินะคนแบบนี้ดีพี่นุครับมันจะประนีประนอมมันจะไม่ขัดแย้งกับใครมันจะทำให้ทุกฝ่ายสามัคคีกัน
อืม
แต่บุคลิกแบบท่านเป็นอันตรายที่สุดถ้าประเทศอยู่ในสภาวะวิกฤตเพราะอะไรครับเพราะเวลาวิกฤตเวลาเกิดสงครามเวลาเกิดพิภัยพิบัติเวลาเกิดพยันตรายร้ายแรงอะไรที่มาคุกคามประเทศไหนก็ตามครับ ถ้าเราได้ผู้นำที่ใจดีประนีประนอมยืดหยุ่นขึ้นมานะพากันตายหมู่
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย พวกเราก็ต้องพิจารณาว่าท่านอนุทินเหมาะกับสถานการณ์ของบ้านเมืองตอนนี้ไหม เพราะอะไรครับเพราะอย่างกรณีน้ำท่วมหาดใหญ่ครับพี่นุครับ ผมมั่นใจนะว่าถ้าเป็นคนอย่างพลเอกประยุทธ์จะไม่ตายเยอะขนาดนี้
ใช่
หรืออาจจะเป็นคนอื่น ก็จะไม่ตายเยอะขนาดนี้ถ้าคนที่มีลักษณะเป็นผู้นำพวกที่มีลักษณะผู้นำในลักษณะของสิงโตนะ พวกนี้จะไม่ไว้ใจใคร คนที่เป็นผู้นำที่มีความมั่นใจที่มั่นใจในอำนาจของตัวเองมากๆนะเขาจะไม่ไว้ใจใครครับพี่หนุ่มครับ มันจะเป็นนิสัยของพวกผู้นำคือเขาจะทำการ double check เสมอ มันจะไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนหรอกครับรอให้กรมอุตุบอกว่าน้ำไม่ท่วมก็แปลว่าไม่ท่วมหรือว่ารอให้คณะกรรมการน้ำอะไรบอกว่าน้ำไม่ท่วมก็ไม่เป็นไร ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจะไปเชื่อใจนายกหาดใหญ่มึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังมึง จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้ใครมารายงานว่าจะไม่ท่วมนะผู้นำที่
อืม อือๆ
รอบจัดที่มีสภาวะผู้นำในลักษณะสิงโตนะเขาจะไม่ไว้ใจใครเขาจะให้คนไปเช็คซ้ำซึ่งท่านอนุทินทำได้อยู่แล้วครับนายกรัฐมนตรีจะตั้งกี่คณะขึ้นมาตั้งที่ปรึกษาขึ้นมาที่ไหนก็ได้คณะวิศวะคณะอะไรมหาวิทยาลัยต่างๆนะเชิญมากินกาแฟกับผมแล้วเล่าให้ฟังอาจารย์มันจะท่วมไหม เรียกฝ่ายนั้นมามันจะท่วมไหมต่างๆนานาเห็นไหมครับแต่เนี่ยเห็นได้ชัดว่าท่านก็หยวนหยวนยืดหยุ่นให้เกียรติประนีประนอมทุกคนนะครับพออุตุนิยมวิทยาภาคใต้บอกว่าไม่ท่วมครับฝนไม่ตกหนักครับท่านก็มันไม่ท่วมนะท่านเชื่อเขานะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นไปถามท่านนายกหาดใหญ่ท่านนายกหาดใหญ่ก็ดันไปเชื่อเขาอีกพี่นุครับไปเชื่อไอ้พวกคณะกรรมการน้ำอะไรที่เขาไม่ได้ตามกันนะมันวุ่นวายมาต่อเนื่องมาจากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยไอ้ประธานไอ้ผู้อำนวยการโครงการน้ำอะไรของเขาน่ะใช่ไหมล่ะครับกลายเป็นว่านายกหาดใหญ่ก็ไปเชื่อพวกนี้ก็มารายงานท่านนายกรัฐมนตรีของเรานายกรัฐมนตรีของเราก็เชื่อ ใช่ไหมล่ะก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่เตรียมการที่จะรับมือครั้งนี้ มีแต่ทั้งผู้นำในท้องถิ่นผู้นำในระดับประเทศพากันบอกคนหาดใหญ่ว่าไม่ต้องอพยพไปไหนอยู่นั่นแหละมันไม่ท่วมเห็นไหมครับ ที่พากันเดือดร้อนเสียหายมากกว่านี้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้เตรียมการรับมือมันตามสมควร ภัยขนาดใหญ่พายุขนาดใหญ่มาดันพากันเตรียมแต่ร่มเห็นไหมครับพอมันขึ้นมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันกลายเป็นนิทานตั๊กแตนกับมดน่ะ พวกเราเน่ะเหมือนตั๊กแตนที่มัวแต่สีไวโอลินเล่นอยู่ฤดูหนาวมาไม่เตรียมการอะไรไงเห็นไหมครับพอพายุมาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว คนพี่น้อง ที่อยู่หาดใหญ่พี่น้องทางปากใต้น่ะเขาก็ต้องเชื่อใจผู้นำครับเพราะฉะนั้นผู้นำบอกว่าปลอดภัยไม่ต้องย้ายเขาก็ไม่ย้ายพี่นุนะครับ ถ้าบอกล่วงหน้าทราบว่าจะย้ายนะผมว่าคนหนุ่มคนสาวคนแข็งแรงไม่ย้ายก็ไม่เป็นไรแต่พวกผู้เฒ่าผู้แก่เด็กทั้งหลายผู้ป่วยติดเตียงคนที่ ต้อง play safe เพื่อความปลอดภัยนะเขาต้องย้ายออกไป อันนี้นะที่มันตายกันเยอะนะเพราะว่าคนที่อยู่ในสภาวะพึ่งพาคนที่อยู่ในสภาวะอ่อนแอนะ เขาไม่ได้ย้ายไปไหนเห็นไหมครับ คนแก่เนี่ยจะให้เขาอดข้าวข้ามวันข้ามคืนยังไงมันก็พากันตายเยอะสิพี่นุครับนี่แหละคือปัญหาข้อแรกของท่านอนุทินคือท่านดูเบาสถานการณ์ ท่านเชื่อคนง่ายท่านไม่รอบจัดท่านไม่ระแวงภัยแล้วก็ความที่ท่านสบายสบาย มันทำให้คนตายเป็นร้อยพี่นุเพราะความสบายสบายของท่านนี่แหละ นะครับ
อืม ดร.ผามพูดเนี่ย พี่เพิ่งนึกได้จริงเพราะว่านายกแป้นบอกนายกอนุทินว่าน้ำไม่ท่วมท่านก็เชื่อซึ่งคนใหญ่คนโตทำไมมันเชื่ออะไรง่ายขนาดนั้นนะทั้งที่ควรจะเช็คให้มันรอบคอบก่อนเพราะว่ามันคือชีวิตของคนไทยจำนวนมากแล้วรวมทั้งถึงทรัพย์สินด้วยพูดกันแบบตรงๆดร.พามถ้าไม่เหมาะจะเป็นผู้นำอะฮะท่านควรจะเป็นผู้ตามท่านอาจจะเป็นผู้ตามที่ดีนะ ผู้ตามที่ดีแต่ไม่ใช่เป็นผู้นำแน่นอน
อันนี้อาจจะผิดนะพี่นุนะแต่ผมประเมินว่าอย่างนี้ผมว่าผมเคยมีเพื่อนในลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนผมคนหนึ่งครับ เป็นคนที่ฉลาดมากนะครับแต่ว่าสอบแข่งอะไรทีไรเนี่ยมันจะได้ที่สามตลอด นุครับมันเป็นคนแบบนี้แล้วเป็นคนที่ฉลาดเรียนเก่งมากแต่จะสอบได้ที่สามเสมอมันบอกคติของมันนะครับบอกว่าที่หนึ่งล่อเป้า ที่สองเจ็บใจที่สามได้ขึ้นรับเหรียญด้วย ที่หนึ่งล่อเป้าเนี่ยมันบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งนะมีแต่คนอยากมาโค่นล้มเพราะฉะนั้นไม่มีความสุขมันบอกครับที่สองนี่มันเจ็บใจไหนๆก็ชนะแล้วดันมาแพ้แต่ไอ้ที่หนึ่งคนเดียวมันเจ็บใจไม่มีความสุขเพราะมีแต่ความแค้นส่วนไอ้ที่สามมันทำใจได้ ไม่ได้ที่หนึ่งที่สองไม่เป็นไรแต่ว่ากูได้ขึ้นรับถ้วยด้วย เสมอครับคนลักษณะนี้จะเป็นแบบนี้ ผมสังเกตว่าท่านอนุทินเนี่ยจะมี character แบบนี้ คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีทุกครั้งนะครับท่านเนี่ยเป็นเหมือน ได้แสดงหนังใหญ่ทุกครั้งแต่ท่านจะเป็นบทพระรองเสมอท่านได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านได้เป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะรัฐบาลไหนนะครับท่านอนุทินนี่ เป็นรัฐมนตรีมากกว่าท่านสุริยะนะครับเป็นมากกว่าหลายคนเลยล่ะนะครับท่านเป็นทุกรัฐบาลแต่ท่านน่ะ เหมาะที่จะเป็นพระรองนะครับท่านไม่เหมาะที่จะเป็นพระเอกเห็นไหมล่ะทีนี้นะไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบไหนครับพอมันพาท่านมาจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีล่ะทีนี้ท่านไปไม่เป็นเลย เห็นไหมครับท่านเหมาะกับการที่เป็นที่สองเป็นที่สามที่ไม่ต้องเผชิญความกดดันหรือไม่ต้องการการตัดสินใจที่ ตัดสินใจทั้งองค์กรไปนะเห็นไหมครับ ท่านพอท่านได้มาเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะท่านทำอะไรไม่เป็นท่านทำอะไรไม่ได้เพราะว่าท่านมาแบบคนสบายๆท่านมาจากบ้านของคนรวยท่านมาจากพื้นฐานการศึกษาที่ดีครอบครัวที่ดีตัวท่านก็เป็นคนอารมณ์ดีจิตใจดีเห็นไหมล่ะทีนี้พอมันได้ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ ครบเครื่องเลยพี่นุครับทั้งโหดเร็วดีทั้งดุดันน่ะ นะยิ่งอยู่ประเทศอยู่ในสภาวะที่ต้องการการตัดสินใจเด็ดขาดประเทศอยู่ตอนนี้มันประเทศมันอยู่ในสภาวะวิกฤตเนี่ย พอท่านซึ่งเป็นคนที่สบายสบายพอได้มีอำนาจสูงสุดในสภาวะแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเกิดปัญหากับตัวท่านเอง และเกิดปัญหากับประเทศเราด้วยนะถ้าเราใช้ผู้นำแบบนี้พี่นุในสภาวะแบบนี้ครับ
อืมจริงจริงจริงแค่ง่ายๆนะฮะดร.ภามฮะ กรณีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาแฉเรื่องการซื้อขายตำรวจ ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงบอกว่ามี200กว่าตำรวจเนี่ยที่มีหลักฐานชัดเจนคนเป็นนายกยังไม่กล้าทำอะไรเลยฮะคือถ้าสมมติว่าเป็นพี่อย่างพี่เนี่ยโง่ๆเนี่ยถ้าพี่ทำปุ๊บเนี่ยหนึ่งพี่ต้องเอา200กว่าคนออกไปเลยแล้วก็ต้องจัดการเชือดมารวมถึงผบ.ตร.อาจจะต้องเอาออกไปก่อนแล้วก็แก้ปัญหาล้างบางเลยไม่ใช่บอกว่าเออมันเป็นเรื่องของตำรวจสองคนเขาทะเลาะกันแล้วก็ปล่อยให้ผบ.ตร.เคลียร์ผบ.ตร.จะเคลียร์ได้ยังไงในเมื่อผบ.ตร.ก็เป็นหนึ่งในที่เขา กล่าวถึงกันคือท่านก็ลอยตัวเหนือปัญหาลอยตัวคือท่านชาติที่แล้วท่านอาจจะเป็นพวกโฟมอะฮะเป็นพวกลอยตัวเหนือน้ำคือลอยทุกอย่างมาเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่แก้อย่างที่บอกว่าดร.ภาบอกว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยถ้าเป็นคนมีความสุขท่านก็คงไม่อยากเอาไปแก้เพราะถ้าการท่านลงไปแก้ท่านก็ต้องไปปะทะกับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็คือเป็นผู้มีความสุขไม่ชอบการปะทะ ไม่อยากเครียด
ใช่
ไม่อยากมีปัญหา
ก็มีทุกอย่างเตรียมไว้ให้นะครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยก็ต้องถามจริงๆนะครับว่าท่านสร้างมาด้วยตัวท่านไหมซึ่งก็ไม่ใช่ครับ
ไม่
จนเดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ได้มีอำนาจสูงสุดในพรรคภูมิใจไทยครับนะครับคือท่านก็เป็นเบอร์2เบอร์3อยู่ร่ำไปท่านไม่สามารถขึ้นมาเป็นเบอร์1ได้ใช่ไหมครับตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนเข้ามาในการเมืองท่านก็อยู่ใต้ บารมีใต้ปีกของท่านทักษิณนะครับแล้วก็ท่านก็มาเป็นใต้คนนั้นคนนี้มาใต้ลุงตู่นะครับแล้วก็คนที่ท่านไม่เคยพ้นจากเงื้อมปีกของเขาไปได้ก็คือ ครูใหญ่เนวินเห็นไหมครับท่านอนุทินก็เป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้น่ะท่านขึ้นมาท่านจำเป็นต้องได้ขึ้นมาอยู่บนยอดแล้วเห็นไหมท่านก็เลยยังกลายเป็น มันคงจะยากนะพี่นุครับเพราะว่ามันไม่ใช่บุคลิกลักษณะของท่านที่จะให้มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแบบนั้นเห็นไหมครับคือถ้าเอาท่านเนวินมานะผมบอกเลยครับถ้าคุณเนวินขึ้นมาเป็นนายกเองนะไอ้ตำรวจพวกนั้นมันหายไปหมดแล้ว
อืมจริง
แล้วมันก็จะไม่ใช่แค่200ตำรวจครับ มันอาจจะเป็นพันตำรวจหลายคนเลยที่จะโดนแบบนั้นหรืออย่างท่านประยุทธ์นะครับอะไรพวกนี้ที่เขามีความเด็ดขาดนะเห็นไหมล่ะแต่ท่านอนุทินน่ะท่านก็เป็นแบบนี้โดยบุคลิกของท่านที่มี เอาง่ายๆครับ เรื่องกับกัมพูชาน่ะเห็นไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าการที่ท่านพากันอุตริพากันขึ้นไปร้องเพลงชาติอยู่ที่ภูมะเขือวันนั้นน่ะพี่นุครับ ผมไม่รู้ว่าท่านไปทำไมท่านต้องการสื่อสารอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นคนมีบุคลิกลักษณะในสภาวะแบบสิงโตนะ การไปร้องเพลงชาติที่ภูมะเขือวันนั้นมันคือการประกาศสงครามแล้ว นะ
ถูก
ครับมันคือการประกาศสงครามมันการสื่อสารให้ทุกองคาพยพของหน่วยงานใช้กำลังของประเทศไทยบอกว่า ตัดสินใจแล้วปะทะเลย
อา
เป็นไงครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าท่านแค่ไปสร้างคอนเทนต์พี่นุครับพอกลับลงมาก็ไม่ปรากฏเรื่องอะไรครับ เห็นไหมครับ
ใช่
ท่านบอกว่าผมมอบอำนาจให้ทหารแปลว่าถ้าทหารท่านไม่ทำอะไรท่านก็ไม่ยุ่งนะ เห็นไหมครับก็เหมือนตำรวจนะบอกว่าไม่ดีให้ผบ.ตร.จัดการท่านจะไม่ทำอะไรทั้งที่ท่านน่ะเป็นประธานกตร.นะครับตำรวจเบอร์หนึ่งของประเทศไทยคือนายกรัฐมนตรีพี่นุครับใหญ่สุดในหมู่บรรดาตำรวจแล้วครับใหญ่กว่าผบ.ตร.ท่านก็ไม่ทำอะไร
อืม
ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาท่านก็ขึ้นไปเท่ๆตรงนั้นพากันไปร้องเพลงชาติแล้วท่านกลับลงมาท่านก็ไม่ทำอะไรทหารไทยก็กลายเป็นโยนกันไปเกณฑ์มากลายเป็นพากันเกรงใจผลสุดท้าย ก็จะไม่เกิดอะไรนะพี่นุ ผมคิดว่าชายแดนไทยกัมพูชาก็จะพากันอยู่ในสภาวะอีหลักอีเหลือแบบนี้โน่นแหละจนกว่าคุณอนุทินจะพ้นวาระไปมันไม่น่าจะมีใครทำอะไรนะครับตำรวจไทยท่านก็ไม่แตะต้องครับพี่นุเป็นอย่างนี้
มันก็เลยกลายเป็นว่าท่านนายกเนี่ยลอยตัว มีคนบอกว่าการที่ท่านลอยตัวแล้วบอกว่าให้เรื่องนี้ให้ทหารจัดการไปเรื่องนี้ให้ผบ.ตร.จัดการไป คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า รับแต่รับชอบไม่รับผิดคือถ้าเรื่องนี้จัดการสำเร็จเรียบร้อยทหารจัดการเคลียร์ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเกิดความดีขึ้นมาปุ๊บท่านก็รับในฐานะท่านเป็นนายกแต่ถ้าเลวขึ้นมาหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาก็โยนขี้ให้ทหารโยนขี้ให้คนอื่นเขาไปเลยอันนี้มีคนเขาวิเคราะห์กันออกมาเป็นประมาณนี้ฮะแต่ว่าก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจริงนะแต่ว่าที่ผ่านมาท่านนายกเป็นอย่างนี้จริงๆคือท่านลอยอะฮะ
ก็จัดการน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมภาคใต้พี่นุครับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับพี่นุครับ หมายเลขหนึ่งของประเทศไทยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ลำดับสูงกว่านั้นก็คือนายกรัฐมนตรี ตอนนี้นะคุณอนุทินนะคือเบอร์หนึ่งทั้งหมดในการจัดการ ภัยพิบัติต่างๆของประเทศไทยนะครับเพราะว่าท่านเป็นทั้งนายกเป็นทั้งมท.1แต่เป็นไงครับจนเดี๋ยวนี้ท่านอนุทินก็ตั้งคนนั้นไปผลักคนนั้นไปดันคนนั้นไป เห็นไหมครับล่าสุดวันนี้ก็ไปตั้งแม่ทัพภาคที่4เอากฎหมายประกาศสภาวะฉุกเฉินเอามาใช้ เห็นไหมครับก่อนหน้านั้นก็ตั้งท่านธรรมนัสก่อนหน้านั้นก็ตั้งคนนี้คนนั้นลงไป แต่มันเหมือนกับท่านกลัวเหมือนท่านไม่มั่นใจหรือมันไม่ตรงกับจริตของท่านมันเหมือนกับท่านไม่มั่นใจนะคนที่ถูกใช้ชีวิตนะครับคนที่ถูกหล่อหลอมใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตเพื่อเป็นพระรองอ่ะ นะเป็นได้แค่เบอร์สองเท่านั้นพอถึงวันที่เขาจับใส่นางเอกตัวจริงสั่นหาทางบ่ายเบี่ยงทั้งอายทั้งกลัวทั้งสั่นทั้งไม่มั่นใจมันเหมือนกับผลักทุกคนไปแทน นะครับสถานการณ์ของท่านนายกตอนนี้คือท่านเบี่ยงตัวหนีนะครับท่านไม่พร้อมที่จะเข้าไปเผชิญเองทั้งที่โดยตำแหน่งของท่านนะ ถ้าเป็นคนที่มีความมั่นใจคนที่มีความเป็นผู้นำในลักษณะคุกคามก้าวร้าวนะผมว่าทุกคนดีใจอ่ะนะครับมันไม่มีใครถูกหวยบ่อยเท่าคุณอนุทินอีกแล้ว นะครับคืออะไรครับถ้าคนที่มีความเป็นผู้นำนะถ้าเจอแบบนี้นะโอ้ยกระโดดลงไปบัญชาการเองพี่นุครับอำนาจก็มีอะไรก็มีโอ้โหได้เป็นฮีโร่เลยนะภาษาน้ำท่วมนี่ถือว่าเด็กๆมากการจัดการแค่นี้นะพี่นุครับถ้าคนเป็นผู้นำนะสนุกเลยนะครับลงไปตั้งกองบัญชาการอยู่ปากใต้บัญชาการเอาชนะแล้วท่านก็จะยิ่งใหญ่คนศรัทธาทั้งประเทศแต่นี่อะไรท่านอนุทินท่านไม่กล้าพี่นุครับท่านเบี่ยงตัวหลบผลักคนนั้นไปคนนี้ไปนะครับเหมือนกับคนอายนะพี่นุครับนึกถึงเด็กๆนะเวลาเขินครูให้ออกไปร้องเพลงหน้าห้องละเขินก็ผลักเธอไปก่อนหน้าไปก่อนงั้นไปก่อนนะครับเบี่ยงตัวหลบไปเรื่อยๆนะครับออกถอยไปถอยไปนั่นแหละเห็นไหมมันเป็นแบบนั้นทั้งที่ท่านนะควรจะรีบคว้าโอกาสที่จะแสดงความเป็นผู้นำแสดงความเป็นรัฐบุรุษแสดงความ
อืม
ทั้งอำนาจทั้งบารมีโอกาสที่จะได้สร้างคุณความดีฝากชื่อไว้ในประเทศไทยนะโอ้โหใครมันจะโชคดีเท่าคุณอนุทินพี่นุครับมีโอกาสเข้ามามหาศาลแต่ว่าท่านนะเบี่ยงตัวหลบตลอดกูมุดหลบอย่างเดียวไม่กล้าไปครับไม่รู้ว่าเพราะอะไร ผมคิดว่านะมันอาจจะเกิดจากความไม่มั่นใจ อาจจะเกิดจากบุคลิกข้างในของท่านที่ ทั้งชีวิตเนี่ยถูกกดให้เป็นผู้พระรองมาตลอดนะตอนนี้เขาให้ไปจูบนางเอกแล้วกลัวครับไม่กล้าครับ
อืม
นะครับ
ตอนแรกที่เกิดเหตุภัยพิบัตินะพี่นึกถึงโมเดลของ พ่อเมืองหมูป่าฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยที่ลงมาจัดการทุกอย่างเป็น
อืม
single command คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะลงมาทำเหมือนที่ เจ้าเมืองหมูป่าเป็นคนทำบริหารจัดการทุกอย่างเพราะทุกอย่างในมือท่านท่านเป็นทั้งนายกเป็นทั้งมหาดไทยและทุกคนต้องอยู่ภายใต้อำนาจท่านท่านอาจจะให้ปลัดมหาดไทยเนี่ยมาเป็นผอ.และท่านก็อยู่ข้างบน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านได้เต็มๆแต่ไม่ทำและที่สำคัญไปผลักให้ธรรมนัสไปทำอีกคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่คุณธรรมนัสไม่เก่งแต่มันคือการเอาคนที่ไม่ถูกกับงานเขาเรียก put the right man to the right job มันผิดฝาผิดตัวอย่างกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเอาคุณศุภจีมาเอาคุณเอกนิติมาเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคถือว่าเอาคนถูกตำแหน่งกับงานแต่เอาคุณธรรมนัสไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็เอาผบ.สูงสุดไปดำเนินการอีก ทหารเขาเป็นหน่วยกำลังเสริมไม่ใช่หน่วยกำลังหลักให้ทหารเป็นกำลังหลักคือมันมั่วไปหมดเลยดร.พามก็เลยเกิดอะไรขึ้นกับคุณ อนุทินนะคะทำไมมันมึนมันตื้อมันอื้อมันอะไรขนาดนั้นนะคะในแบบนี้
ก็อย่างที่เขามีสำนวนว่านะพี่นุครับ เขาบอกว่าฝูงราชสีห์ที่มีแกะเป็นผู้นำนะไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่าฝูงแกะที่มีราชสีห์เป็นผู้นำ ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยผู้ว่าหมูป่าเนี่ย นะครับพวกมหาดไทยเนี่ยเขาราชสีห์อยู่แล้วครับนะครับสิงห์มหาดไทยอยู่แล้วเขาถูกฝึกความเป็นผู้นำมาทุกคนเพราะฉะนั้นเจอสถานการณ์อย่างนั้นนะผมมั่นใจครับ ท่านผู้ว่าเชียงรายเนี่ยตอนนั้นนะท่าน รอเวลานี้มาทั้งชีวิตนะครับสิงโตมันคะนองเลยครับแก่ขนาดไหนเนี่ยไฟลุกพรึบนะครับองค์เป็นบัญชาการเพราะเขาเป็นสิงโตกันโดยธรรมชาติครับแต่ท่านอนุทินไม่ใช่ครับ ไม่กล้าปรามาสท่านแต่ท่านเป็นแกะที่ได้นำสิงโต เห็นไหมล่ะพอเข้าไปตรงนั้นท่านทำไม่ได้แบบเขา แต่ที่พี่นุว่านั่นแหละครับ นะครับผมคิดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศไทยนะถ้าใครได้เจอโอกาสแบบนี้เนี่ยมีแต่คนดีใจเขาอยากไปบัญชาการแบบนี้แหละมีอำนาจเต็มด้วยโอกาสที่ได้ชื่อสร้างชื่อเสียงเห็นไหมแต่ท่านอนุทินกลับปล่อยไปแล้วก็ผลักไปผลักไป พี่นุทราบไหมครับว่าคุณธรรมนัสเนี่ยตอนนี้เนี่ยแกมีอำนาจหน้าที่เนี่ยมากกว่านายกรัฐมนตรีแล้วแหละ แกเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์อยู่8สถานการณ์แล้วมั้งตั้งแต่ปราบสแกมเมอร์ปราบชายแดนปราบอะไรต่างๆนานาตั้งแต่คุณธรรมนัสนั่นแหละแม้แต่ไป ปราบน้ำท่วมปากใต้เนี่ยก็ให้คุณธรรมนัสเป็นประธานอีกเห็นไหมครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณอนุทินทำไมต้องผลักหลังให้ผลักหลังให้ผลักหลังให้เห็นไหมล่ะ เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งท่านธรรมนัสนะท่านก็เป็นสิงโตตัวหนึ่งเหมือนกันแหละท่านก็ห้าวแหละครับท่านก็อยากทำอยู่แล้วคุณธรรมนัสนะเห็นไหมล่ะแต่ว่า มันก็เป็นภาระกดดันมากเกินไปผลสุดท้ายคุณธรรมนัสก็ไปด่าพวกทหารเกณฑ์อีกเอากลายเป็นอย่างนั้นไปซะอีกพี่นุครับ
ไปด่าฐานซิลอีกไปอะไรเงี้ยไม่รู้ฮะเราไม่กล้าประเมินคะแนนของคุณธรรมนัสว่าได้หรือเสียแต่จากสื่อมวลชนหลายๆคนก็บอกว่าไม่น่าจะคุ้มฮะคะแนนน่าจะหายไปมากกว่า ความตั้งใจอย่าเต็ม10แต่ความรู้ความสามารถกับความถนัดเนี่ยมันตอบไม่ได้อะตอบยากอะวันนี้ก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอรี่ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอรี่ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ